เออนางเออ ไอ้สังป่าลายไว้กลางไห้แก้มขี้งัวทนอง เขา เขากราบสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีสวัสดีตอน เย็นๆนะเจ้าค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยมีแต่ไปกับไปมีแต่ไป กับไปบุเนี่ยเนี่ย เวียกงานการบ้าน คุณนายเพิ่นอันผักอัน อัน
เต้นชื่อโกดให้เธอกัน
บัวหิมะมาให้เจ้าค่ะกับอันพันดอกไม้ได้หลายชนิดเลยนะเจ้าค่ะเออ เซตเป็นทานว่าคันมันออกนะคะคันมันออกเอออันส่วนอัน อันนี้ก็จะเป็นพันอันกุหลาบเครือ
ไม่ใช่บัวหิมะมันกินได้บ่
ฮะ บ่เห็นที่ปลารุงนะเอ้า
สบายดีป่าลุง
อืม อืม
มันกินได้บ่
นี่บัวหิมะกินได้แซ่บ เพื่อสิมาฮอดก็เกือบเหี่ยวเพื่อสิได้ปลูกก็เกือบเหี่ยวอยู่ได้นี่เนาะ
ใช้บัวหิมะ
มันน่าจะโดนน้ำมันก็น่าจะตึงขึ้นนี่แหละบัวหิมะกินแซ่บก็คือมันเผาอย่างพวบพวบพวบ
สบายดีป้าลุง
อืม
อันนี้บัวหิมะ
นี่แหละบัวหิมะเบิ่งเอานี่ นี่คือหิมะบ่
สบายดีป้าลุง
ฮะ อ่ะอันนี้จะเป็นหน่อมันน่าจะเป็นหน่อก็บ่เคยเห็นดอกพี่น้องบ่เคยเห็นบ่เคยกินดอกจ้ะค่ะ เนาะก็สิลองปลูกเบิ่งเจ้าค่ะว่าบ้านเฮานี่มันสิปลูกได้บ่อากาศค่อนข้างจะร้อนนะยามร้อนก็ค่อนข้างจะร้อนค่ะ ก็ขอให้ได้พันธุ์มันก่อนนะพี่น้องก็น่าจะ เขาเจ้าว่าเก็บเกี่ยวก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเจ้าค่ะส่วนมากจะเบิ่งในคลิปนะก็เข้าไปเบิ่งดู อันก็ส่วนมากเขาจะ ปลูกตามเนินภูโน่นหยังนะอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะลองเบิ่งอากาศบ้านเฮามันสิปลูกได้บ่พี่น้อง แล้วมันสิมักอยู่โคกบอกว่า
ตะวัน
อืม ก็สิเพาะพันธุ์ในหลายอย่างอยู่ยังบ่มีเวลาก็เลยสิมาเพาะพันธุ์นี่ก็ได้เพาะพันธุ์ไปหลายถุงแล้วนี่สองสี่หก ก็เพาะใส่อันถุงดำก่อนพี่น้องก็ใส่ดินผสมกับฝุ่นแค่นั้นเองเจ้าค่ะ
ตีบานให้ ตีเป็นยุ
บ่ฮู้ว่ามันสิ
มีแต่ดอก
เป็นจังไรก็บ่รู้นะเจ้าค่ะ ติดตามเบิ่งพี่น้องมันสิออกงอกคือบ่ออกนะคะ
ดอกไม้ลายพันธุ์ ดอกไม้หลายชนิด
ลองดูค่ะไม่ลองก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะคะ บัวหิมะถ้ามันใหญ่นะซ้ำพี่ได เออนี่ เขาก็ปอกปอกขยำพวบพวบพวบอันนี้ก็กินได้นี่แต่เศษพันธุ์มันก่อนบ่ให้กิน เพื่อสิได้มาเขาก็ต้องเฮ็ดดีๆพี่น้องต้องดูแลนะเจ้าค่ะเพื่อสิได้พันธุ์มานี่ก็
มาได้ได้ของ
เพื่อเพื่อเขาเจ้าสีหามาให้ได้นะพี่น้อง
ให้ได้อยู่คือเฮา
ยากลำบากแค่ไหนเจ้าค่ะข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อสิฮอดบ้านอัมราเจ้าค่ะ
มาเบิ่ง ให้ได้ หมักโมแวนโม
เนาะ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะ
โม อืมมันได้ยิน
คุณชิติชัย นี่ก็สิเพาะใส่ถุงดำขอให้มันออกกันเลยกันเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แดง แดง
หมักอื้อหมากใหญ่ก็มีหมากอ้าว หมออื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้เฮ้ย เขาญี่ปุ่น
เขาญี่ปุ่นเดี๋ยวป้าสิไปเพาะอยู่ในไหนาอยู่ สิไปเฮ็ดอัน นานไว้แล้วก็สิไปเพาะบ่ทันได้มีเวลาซ้ำ
เพราะมันเป็นสีแหละ
เขาญี่ปุ่นกินแล้วหล่อกินแล้วรวย กินแล้วถูกหวยเขาญี่ปุ่นนะบ่ได้ธรรมดาเด้ออามา
ปุ่น กินแล้วร้อย ร้อยเม็ด
เออ มันเป็นพันธุ์เขาญี่ปุ่นเพิ่งมาแต่ญี่ปุ่นนั่งกับรูนะคะต้องไปเพาะพันธุ์ดูค่ะว่าเมล็ดมันจะเป็นแบบไหนเนาะเจ้าค่ะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ
ดอกตะเวน ยี่สิบเมตร
ตะวันดอกตะวัน
แล้วจะหัวมันมีสี่สิบเม็ด
อันนี้ซาวมัน
ไม่ใช่จะมาบอก สองคนโลด
ใส่พุ่นนะมันอาจจะงามเนาะ
ไม่จองหรอก
เมื่อมันจะตายบุรุโอตะอุกอ่างเด้บ่ได้ กระเบื้องอยู่เข้าไปเบื้องแน่น
เขาญี่ปุ่นเราเลือก
เข้าไปถามพ่อใหญ่ยูทูบอยู่เจ้าค่ะ
ว่ากับแตงโม
เข้าไปถามพ่อใหญ่ ยูทูบอยู่ว่าอันเออกระปลูกกะหยังธรรมดาเฮงเขาเจ้ากระปลูกธรรมดาน่ะ
สามสิบเมตร
อยากให้มันงามตายซ้ำตะอุกแล้วนี่เว้ย
ไอ้จะบ้าง
น่าจะออกนะน่าจะออกใช่ค่ะ
เลือกของไอ้ว่าเจ้าอยู่จะได้
สิพอพัดที่ถุงดำไว้ก่อน มันออกก็จังสิไปขยายอยู่พุ่นแหละอยู่สวนพุ่นละ มองมันโน้นๆสูงๆนะก็เที่ยวหดน้ำเอานะจ๊ะค่ะขอให้มันออกงอกก่อนเจ้าค่ะ
ไอ้นี่หาเม็ด
เดี๋ยวจะไปเพาะพันธุ์อยู่ดอกไม้นะ
หาเม็ด มันคือดอกน้อย
เพิ่นเห็นนางมักปลูกมักปลูกดอกไม้ดอกหยังนะพี่น้องเอ้ย
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
ขอให้มันออกหลายๆเถอะ
สามสิบ
สิคนลงปลูกอยู่วัด
สามสี่ เยอะ ทำ ทำไม่ใช่ละตัวไอ้เอาไป
นี่สลากับขี้พุ่นพี่น้อง
อันใหญ่กับอันนี้
ขี้พุ่นคอกนะขี้ง่วนนะเจ้าค่ะ
เจ้าเม็ด
เนี่ยเนี่ย
เม็ดใหญ่เลยแม่ตะเวนนี่ไง อันนี้เลยเช้า สาม เลยใส่หาเม็ดกันเลย นี่
ใส่ถุงดำไว้ก่อนเจ้าค่ะ
นี่เลย มันดอกไงมันหมากไง อาจจะต้อง
ก็สิพดน้ำเอาไว้ตั้งไว้อยืดโฮมเนี่ยจะให้มันออกใบจะเสียออกแดด
มีสอง เพลงนาฬิกา
หลายสิได้หลายถุงอยู่นี่นะ นี่ นางพระแบ่งให้ ของนางปลูกหรือยังกับบรูนะเจ้าค่ะ
อันนี้ห้าร้อยเมตรซ้ำ ซ้ำหาร้อยเมตร
นางกับข้าตะคุตะมันนางสิมีเวลาปลูกอยู่บ่ล่ะ
ตัวนี้นะ ห้าร้อยเมตรเอียงอ่ะ นี่
หลายว่าจะรู้ปลูกพุทธเต็มกระซ้ำพุทธค่ะ
จะเมตร เช้าเมตรเช้าเมตร
เพื่อสิมาฮอดได้นะขามน้ำขามทะเลมาได้ลูกเอ้ยนี่นะ นี่ อยากบ่บัวหิมะ
อยาก
เคยกินบ่
บอก
เดี๋ยวก็ได้กินนี่ถ้ามันออกนี่
ฉันบอก
เขาเจ้าแปดเดือนสิเก็บเกี่ยวนะคะเราแปดเดือน
พูด
ผลแล้วก็สิเดือนแปดพอดีน้ำเฮิมพี่น้องเจ้าหาน้ำเฮิมมันเนาะน้ำเฮิมก็คือน้ำมันบวมน้ำนะแล้วมันมันสิหวานอยู่บ่ล่ะเจ้าค่ะ
อยากกินตัวนี้อยากกินตัวนี้
มันต้องที่จริงนะยามเขาเก็บเกี่ยวมันก็น่าจะเป็นยามนี่พี่น้อง
หญิงก็พี่เอา
เพราะว่าพ้นป่าน่ะนะพ้นป่าแล้วน่ะ
เอาพี่เอาเนาะ
มันก็น่าจะหวานนะคะ
เขาอยากกินข้าวจีน
แต่ว่าอันนี้เขาก็สีเพาะพันธุ์เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ
นี่ ข้าวจีนนะใส่ข้าวเค้กญี่ปุ่น
เพาะพันธุ์เนาะ เพาะพันธุ์ไว้นะจ๊ะ
ไม่ใช่ทำข้าวจีนมึง ไอซีอ่านมึง เอาเบิ้งที่เขา
ผู้ใดก็ขออยู่ได้พันธุ์มันเนี่ยแต่นางบ่ให้ค่ะเพราะว่านางยังบ่ได้
แบบนั้นให้
<laughs> นางยังบ่ได้เพาะพันธุ์จ้ะค่ะ
เขายิบก่อนเจ้ากินปีเนี่ย ค่ะ หนึ่งเนี่ย
หลายหัวอยู่ บัวหิมะเคยเห็นบ่จ๊ะ อันที่เขากินนั่นเด้ยำพวกพวกคล้ายๆมันแก้วเด้
ใส่หูมัน
นี่ไงยาวๆ
พวกทอง
ที่มีหูปยังเนี่ย ก็เชิดเบิ่ง
ยังที่น้ำปักจ้อยนะ
พวกทอง สามเมตร
พันไม้พันไม้
สามเมตร
อันเขาเจ้าส่งมาให้
สามเมตร
สบายดีพี่น้อง
อืม พี่ที่ชายเพิ่นส่งมาให้จ้ะค่ะ
เฮ้ยโลสไลด์ทงดับ
หรือว่าพี่นายไหม
ยามมาก่อนฮะ
เพิ่นแพ็คมาให้บักหลายหนึ่งไหนพี่น้องเพิ่นแพ็คส่งมาให้นะจ๊ะค่ะ
จะเบิ่งนี่ปะรุ่น
มันใหญ่เลย
ถ้าอยากกินทอง
ทงละจักเม็ดเลยมักเออ
เขา สามเมตร
บักอื้อใหญ่
อืม
สามเมตร
เออบักอื้อใหญ่มันอยู่อันมันมักอากาศร้อนบักอื้อใหญ่ ส่วนมากทั้งอันผู้
อันนี้ร้อยเมตรสี่สิบเมตร
ตามที่เคยเบิ่งก็เคยทางยุโรปยุโรปพุ่นหาดทรายพุ่นอัน
ทงตอนนั้นนะคือสามเม็ดเลย
อันทั้งผู้
นี่ยังแน่จ้อยนะฮะนะในยังจ้อย
ทั้งอัน
ลายดอกตะเว้น
แล้วตัวไปปลูกใส่ใส่คุมหมกโม
นี่ตัวอยาก
ทั้งทะเลทรายพุ่น
เขาเลยจ้ะ คุมหมกโมเขาเลย
เพาะพันธุ์แล้ว
อันนี้นะ
เออยังเหลือซองหนึ่งพี่น้อง อันนี้จะเป็นอัน
ซองนึงถ้าคือเห็นลายซอง
อันเพาะพันธุ์แล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้
น่ายังค่ะ
หาบ่เห็นนี่
ตะเวน
เดี๋ยวก็สิไปเสียบโลกอีก
สามเมตร
ตะเวนกินในบุคน้อยแท้
มันมีอยู่สามเม็ดได้ช่องหนึ่งสามเม็ด
บ่เคยตะเวนโซ่บ่โซ่ดอกบ่นี่
ใช่
คือเม็ดน้อย นี่นะ
ตะเวน มีตะเวนพุ่มก็มีนี่ ตะเวนพุ่ม
ตะเวนกินในมันก็เม็ดใหญ่
อันนี้วะ
เนี่ยเนี่ยตะเวนพุ่มนี่
อันนี้เด็ด
นี่
คือเม็ดใหญ่
เอออันเขาขายดอกมันบูซ่านะเฮ้ยนั่นนะนั่นนะ
อันนี้นี่อันนี้เม็ดใหญ่
แม่นบ่
เออในถาดโพนนั่น
นี่
เดี๋ยวอันนี้เม็ดใหญ่
นี่
แม่นบ่
นี่เฮาถ้าอยากกินอืม
อันนี้เม็ดใหญ่
นี่นี่ดอกอันนี้บ้านเฮานี่ดอกอันนี้ก็เคินดอกอันนี้ก็
แต่กว่าดอกเนี่ย
แถวบ้านเฮาก็ปลูกนะ
เอ๊ะบ้านเฮาสิปลูกมันใส่ดอกแบบสัตว์
นี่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 เน็ตไปคันบักเบกอย่างเดียวนี่ดอก แต่มีหลายสีเพิ่นมาให้มีหลายสีนี่
เฮ้ยเข้าใจผากลายสายพันธุ์เนาะเฮ้ย
นี่เขาอยากกินข้าวญี่ปุ่น
นี่ อยากกระท่านได้พ่อพันธุ์โอ้ยอยากกินข้าวญี่ปุ่นแล้ว มันชอกสำเม็ดนึงไว้พ่อพันธุ์เอา
อันดอกไม้พวกเขาปลูกเห็นบอกเขาปลูกในบ้านโพนแล้วเขาหมัดอ่ะบูชาเธอ แม่กีสาพันใช้เขาหูเธอ
นี่เด้อนี่สิมาบอกเลยนี่มาแล้วก็ดีเออ ในอาทิตย์นี้สิแห่ผ้าป่า แห่พระป่ามาแห่นำกัน
เดี๋ยว ยังก่อน
สุภาพเป็นเจ้าภาพ
มือได้
ภายในอาทิตย์นี่แหละวันเสาร์กับวันอาทิตย์
ให้เป็นเจ้าภาพ
โอ้ย
สุภาพแล้วเป็นเจ้าภาพ
เด้อ มือเช้าบ่เฮ้ย
แห่กองยาวพร้อม
ใช่ให้
แห่แต่บ้านเฮาเขาไปเลาะแถวบ้าน
แล้วคุณมาเป็นเจ้าภาพ
ทั้งเมืองผู้ใดเพิ่นสิมาต้อนรับก็ได้บ่แม่นธรรมดาได
จ้า
เออ แล้วก็มี
เน่ไอ้จ้อยในใช้ตัวทั่วกันลูกไปหาให้ไม่ง่ายไว้ เก็บไว้เจ้าตีไม่มาเอามาเลย เฮ้ยใบบัวอันที่ชมพู่นะเองเห็นในเฮือนอันเดี๋ยวมันงามแล้วเขาลงในเพจเองมันใบสีชมพูและลายๆ ในเพจ
เออนั่งหูตุ่มนั่งเกาะกันไหม
พอพันไม้เจ้าค่ะมาแต่ผู้ใดส่งมาแต่กรุงเทพพุ่นนะคะ
เออ เออใช่อันนี้ ใช่
นี่นะ
โอ
ดอกอันนี้
้
เพราะมันธรรมดาที่ของเรา
อันนี้พ่อพันธุ์บัวหิมะ
โอ้โหหิมะ
ไม่ใช่ในมันใช่
เนี่ยบัวหิมะไหนจะใช้อันนี้เป็นหน่อมัน
เด็กขาเบิ่ง
ยามมันใหญ่พี่ช้ำนี่สับแขนปอกกินปอกกิน
สบายดีพี่น้อง มันสีหัวยาวๆแต่ว่ารสชาติ
สบายดี
คล้ายๆคือมัน
เฮ้ยเขาปลูกจะใช่เฮ้ย
คล้ายๆคือมันเผาแต่ว่าเขาว่ามันสิรสชาติหวานกว่าน่าสิเป็นเกี่ยวกับดินนำนะ
แล้วถ้าปลูกใช่อะไรน่ะ อาใช้ทงแล้วไปแล้วเราออกลงปุ๊บ
แม่ให้มันงอกก่อนให้มันงอกก่อน
มันงอกก่อน งอกจากลงกลุ่ม
เพราะว่าเขาน่าสิปลูกแบบ
บ่เคยเห็นเลย
เขาผักเขาญี่ปุ่นก็มีนะคะพันไม้แต่มีทุกชนิด
เห็ดภู
มันเป็นไหมเฮ้ย
มักอื้อใหญ่นี่ซ้ำกระตุกซ้ำกระคู่
โอ้โห
ไม่ใช่เขาญี่ปุ่นนะซิมอนมาให้เบิ่งในซิมอนบ่
มันอยู่อากาศแดด
เอา
เคยเห็น
มักเออนี่เขาเอิ้นว่ามักเออนะเด้เจ๊จักว่า
อยู่หาดทรายขาวนะ
ผักทอง
แตงโมยัง
มักเออผีอันเด้มักเอออีหยังนะ
เออหา
เอือยักษ์เอือยักษ์
อ่า
อยู่ทางบ้านเฮามีบ่ล่ะ
เอือผี
คล้ายคือไอ้มักเออฮาโลวีนอันนี้หน่วยใหญ่นะ
เขาญี่ปุ่น
พอเห็นแต่เขาบงนมลงมาขายจังหวัดตะฮาวนะ
เขาญี่ปุ่นไข่มุกดับมันเป็นเลยนะเฮ้ย
ทำกระโตกนี่
สามอุ้ย
อร่อย
พี่น้อง
เขาญี่ปุ่น
ซองละสามเม็ดคัน
ไข่มุกดับ
คันเกิดสองเม็ดหรือว่าตายนี่ครับบ่
ว่าอร่อย
อืม
ได้ซ้ำ ซองหนึ่งมันมีสามเม็ด
อันนี้ลอยเม็ด
เออ ข้าวญี่ปุ่น
เออนะ
ร้อยเมตรเขาญี่ปุ่น
พันไม้ก็มีทุกชนิดเจ้าค่ะ
ไข่มุก
คนเห็นนางมักปลูกกัน
ไข่มุกดำ
ดอกไม้พันไม้
ฟักทองยักษ์
ฝาก ซ้ำสิปลูกค่ะบาทนี่นะ
อ่า
ว่าจะมีเวลาเถอะ
อ่า
โอ้ยนี่นะ
แย่แต่เวลาบ่หลาย
ขุดออกยังไม่ทันใช้กระถางอยู่พี่น้องอันนี้เป็น
เดี๋ยวเขาทางเลย
อ่าไส้ญี่ปุ่น
ฮะ
แถวบ้านนางสีนางสีบอกว่า มึงคือบอกลงไปปลูกวัด
มะเขือมูงู
ส่วนมากแถวบ้านเขาปลูกแถวบ้านเขาตัดถิ่มชูบ้านเพิ่นว่า
จะไปใช้เถอะนะ
มันสิเกี่ยวอีหยังเนาะพี่น้อง ต้นไทรเกาหลีนี่แถวกรุงเทพเขาปลูกตามบ้านคนรวยอ่ะ
แถวนานพักนะเชียให้มันบดแน่
มันสิหาแต่ปลูกแต่ละวัดอย่างบ้านฮะบ่ถือปลูกบ้านบ่ได้อาศัยต้องไปปลูกวัดเพิ่นว่า
เออ
เออ
บ้านนอกคัก
เออ
อยู่ในกรุงเทพอยู่ไสก็เห็นนี่แหละ
แม่
แม่นแม่น
อยู่แถวในเมืองโอ้ยอยู่ลาวก็หลายหม่องอยู่
หลาย
ถ้าอยากกินข้าวญี่ปุ่น
ต้นไทรเกาหลี
เออ
ยังไม่อยากกินข้าวญี่ปุ่นอยู่บ่ทันได้เพาะพันธุ์อยู่
ครับอันนั้นเด้ กอแดนกลางหั่นเด้แถวอัน
นี่พี่น้อง
สามเออ
อันนี้จะเป็นอ่าเขาเอิ้นต้นหยังบ่รู้
ยังอีกแล้วบาดเนี่ย
คล้ายๆกับต้นไทรนี่แหล้ว
โอนโตลูกลำเพลิน
ไทรด่างบ่
สวยเนาะต้นทำมันต้นใหญ่งามอยู่นี่
บ่อันนี้นี่เงินเจแสดงนี่คอยต่อมาอันนี้บ่มีต่อมาพี่น้อง
เอามาติดแล้วบ่
มันไปไปต่อกิ่งเขานะแล้วมันสิออกหากออกหากกันเลยบ่มีตัดมาฝัง มันต่อง่ายปกติเขาปลูกตัดเสียบมันก็ยังติดเลย เว้นต้นไทรด่างบ่ฮะ
น้องงามเนาะ
อ่ะ มันคล้ายกับต้นไฮบรรเทาเด้เจแต่ว่า
น่าสิเอามาหลายๆ มาติดก่อน
ติดแล้วเพราะมันออกหากเด้ ค่อยค่อยต่อค่อยต่อไว้ตั้งแต่ ดำนาแล้วมันออกหากค่อยตัดมา ตัดมาปลูก
นี่แต่ใส่ใส่ดินก็ประมาณนี้จ้ะ
อยู่บ้านเจแสดง อันนี้ตัดให้มันเป็นพุ่มได้เขาบอก
ค่ะมันต้นใหญ่มันน่าจะงามเนาะ
บอกให้เขาแบกให้มันใหญ่เขาก็ตัดให้เป็นพุ่มได้ดัดเอาก็ได้อย่างเงี้ย
นี่เธอมาใส่ดินนี้ดีแล้วนี่ดินเปลือกไข่แล้วนี่นะนี่
เอามันเป็นหมากโซยนี่นะ
เอามาคุณพ่อพันธุ์บอก
เกี่ยวมันเข้าก็ได้
หลายเจ้าค่ะพบไม้ของนางพูดเต็มอยู่รอบๆอยู่เจ้าค่ะ
อันนี้ลกออก
มากปลูก
สี่หามือสี่หามือยังไม่ได้ใส่กระถางนี่ ต้นไทรเกาหลีบ่มีสีดัดอ่าบ่มีตัดออกแล้ว แต่ว่าสิใส่กระถางใหม่ซื้อกระถางมาเมื่อวานนี่สองสองใบ
กำลังสร้างเขาเห็ดอยู่
สั่งก็อยู่นี่ยังบ่งามได้ทั้งอันนี้ทั้งอันสี่เหลี่ยมอยู่พุ่นน่ะงามงามเขาเฮ็ดแบบละเอียดกว่าอันนี้แบบเขาเฮ็ดมือนะแล้วมันบ่ละเอียดแล้วมันแตกเห็นบ่ ผสมกับจักอย่าง
นี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะมักอยู่แบบนี้แหละเจ้าค่ะ ระหว่างให้นางไปอยู่โรงแรมหาดาวกับอยู่ในสวนนางขอเลือกอยู่ในสวนนะเจ้าค่ะ
ขี้แกบนี่เขาบ่ได้ให้ใส่แบบดิบเจ้เขาเผา เผาดำๆแล้วน้ำหวดเด้
อันนี้มันเป็นขี้ฝุ่นเลย
เห็นบ่ ที่ ที่เขาปลูกเห็นบ่นี่นี่ปลูกอันนี้นะนี่นี่เขาใส่เห็นบ่มีแต่ขี้แกบอันนั้นเออ
เนาะ เออผู้ใดอันจูดเป็นอันจูดให้นั่นน่ะนะ
แกบเผา จูดจูดอ่าพอมันใหม่แล้วก็เอาน้ำหวดแล้วก็ให้มันดับมันเด้
ฮะ
เฮ้ยกระทั่งอันนี้นะลูกอีพัวมันซื้อมาแล้วมันจะขายนะมันมันบ่ปลูกต้นไม้ใช่
แล้วเขาก็เอามาใส่
ยัง
มีผ้างามงาม
เออทางทางใหญ่ทางน้อยทำไร
ได้ทราบนี่แหละเรื่องมีก็มีอันนึงมันมีอันใหญ่แล้วกันน้อยสี่อัน
เออทางเท่าไรเขาจะขายเท่าไหร่
แจ็คเลยเด้อเองก็ลืมทำ
เขาซื้อมาหาสิบพัน
อันนึง
เอออันนี้สี่สิบพัน สี่สิบหาสิบ
จะมันจะขายละอะไร
นี่มันแง่ได้ทาง
มันซื้อนะคะอันสี่อันมหาร้อยมันจะขายอันเท่าไหร่
ขายเก้าแล้วเขาซื้อมาสี่สิบพันห้าสิบพันบริษัทแพง
มันบอกปลูกมันยาวขายอยู่มันว่าให้อำให้อัมบาลาอันมาเอาว่ามันจะขายต่อบ่อยากปลูก
อยู่เอาเอามาโลด เอามาโลดพอดีมันเต็มพอดีเอามาหลายอันเนี่ยมัน
ลุงใช้ได้นะ
อีลุงอีเล็ก
อ๋อ
มันเต็มโลดก็เลยเอามาซ้ำนี้
พ่ออีแม่เอามาแล้วมันบอกปลูกต้นไม้ต่อต่อ
จากอัน
สี่อันเฮ้ย
เอามาโลดบ่ต้องไปสร้างเอามาลาไปสร้างกันไอ้ที่ไล่ลูกโจ้ลูกเจ๊เอามาแล้วก็แตก
เฮ้ยงาม ผ้าลายดอกไม้นี่ละงู
อันนี้มันละเอียดได้อันเขาเฮ็ดแถวนี้บริเวณงานละเอียด
คือว่าแหละเฮาบ่มีรถเฮาก็ต้องได้สั่งเขาแถวนี้
เอ้ยบอกให้วีโก้มาส่งให้รถเฮ้ย
เออเอามาโลดแล้ว
ตัวมันงามมันพายุไก่นะพี่น้อง
โรงงาน
สี่อันห้าร้อยนะมาโลด มันเขาขายเท่าไหร่สาต้องถามเขาก่อน
จะ ถามมึงซะก่อน
หากว่าเขาละห้าร้อยให้มันส่งมาให้แล้วบอกเขาอยากขายแล้วเขามาส่งให้โลด
เออมัน มันชื่อมามันสิขายต่อทุนมันกลัวมันชื่อมาให้ปลูกแล้วเมียมันบ่ปลูก
เมียมขี้คาด
เออแต่มันตั้งล็อกล้อนอยู่
เอามาโลดมีอะไรเอามาซื้อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะบัวหิมะเด็กๆถ่ากินเด้อบัวหิมะ พี่นางโยหามาตรงนี้ก็เสียมลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่นั่งในสวนเจ้าค่ะ
โลด สวนหน้าบ้านพี่น้องจ๋า
ต่อไปพี่น้องเอ้ยถาตามมึงเจ้าค่ะต้นไม้กำลังขึ้นกำลังงามเจ้าค่ะ
เนี่ย
เฮ้ยบักแรมมันจะขายราคาอะไรกัน
ใส่พุ่น ทดน้ำซุมือเจ้าค่ะต่อไปก็กสีบริแปนปานนี่ดอกนางว่านะ
หน้าแม่แจ๊หน้ากระเทิงเลิกจากเพื่อนลูกลง
นางคิดนางว่าเจ้าค่ะ
ในจังหมองใด
เสร็จแล้วก็ซ้ำนี่นะพี่น้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขายเบิร์นเขาแบ่งขาย
เขาว่าจะขายพูดมาพ่อเขา
นะเจ้าค่ะเอ้ย สุขุสุคนทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าค่ะ
มันจะได้รถจักรใหม่ก็มาขายกันมาแล้ว
สบายด
สบายด
สบาย
ี
ี